สวัสดีครับทุกคน เจอกันกับครูพี่ทาม์ยนะฮะ จาก Topic Academy ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่คอร์สเรียน Advanced GAT Eng คอร์สนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมายกระดับในการเตรียมตัวสอบ GAT Eng อย่างมีชั้นเชิงเนาะผ่านการทำโจทย์แบบเจาะลึกอัดแน่นจัดเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิควิธีการนะครับในส่วนของการทำข้อสอบ ครบทุกประเภททุกพาร์ทเลยนะครับที่ข้อสอบ GAT จะออกมา มันออกอะไรเราจะเตรียมตรงนั้น มันหลอกเรายังไง เราจะไปเหมือนแบบจัดการแก้ไขปัญหาและไม่โดนมันหลอกแล้วสามารถที่จะเอาชนะรวมไปถึงสามารถทำข้อสอบให้ได้คะแนนสูงแน่นอนให้เต็ม 150 กันไปเลยแบบอย่างง่ายดายเนาะนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของโครงสร้างเนื้อหาของข้อสอบต่างๆ ก่อนว่ามันออกอะไรมันมีอะไรยังไงบ้างแล้วเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่จะเหมือนแบบสามารถเก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้รวมถึงเราควรจะทำคะแนนเท่าไหร่อย่างไรเนาะแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับก็ต้องแนะนำตัวก่อนเนาะหลายคนอาจจะยังเหมือนแบบเพิ่งมาเรียนกับครูพี่ทาม์ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็แนะนำตัวก่อนแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ พี่เองนะครับชื่อครูพี่ทาม์ยอ่านว่าไทยปัญหาเนาะนะครับแน่นอนก็ปัจจุบันสอนอยู่ที่สถาบันพัฒนศาสตร์เพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา Topic Academy ซึ่งแน่นอนว่าตัวครูพี่ทาม์ยเองเนี่ยนะครับก็สอนค่อนข้างหลากหลายนะครับซึ่งหลักๆก็จะมีในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษตรงนี้นะฮะก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษในการเตรียมสอบภาคไทยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่เป็น tcas เนาะ GAT O-NET วิชาสามัญรวมถึงการสอบตรงต่างๆ แล้วก็ทางภาคที่เป็นหลักสูตรนานาชาติเนาะ TU-GET CU-TEP IELTS TOEFL SAT Academic Writing นะครับก็ครูพี่ทาม์ยก็สอนค่อนข้างครอบคลุมนะครับเอาละทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับในการเตรียมตัวสอบ English นะสำหรับ GAT อังกฤษนั่นเองนะครับ GAT ภาษาอังกฤษเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยโดยตัวชื่อวิชาของเขานะครับมันจะเป็นในเชิง English for Communication นะครับก็คือเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสาร ฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบของโครงสร้างหรือคำถามหรือความยากระดับความยาก มันก็จะไม่ได้เป็นเหมือนแบบ academic setting ขนาดนั้นก็คือไม่ได้เป็นเชิงทางการหรือเชิงวิชาการทั้งหมดทั้งมวล มันยังจะมีเป็นบางส่วนที่เหมือนแบบเป็น general ที่เราเหมือนแบบคุยหรือสื่อสารกันในชีวิตประจำวันทั่วไป ดังนั้นแล้วเนี่ยในรูปแบบของข้อสอบมันก็จะเหมือนแบบไม่ได้ยากถึงขนาดที่เหมือนแบบ ในตระกูลที่เป็นเชิงวิชาการจ๋าๆ อย่างกรณีพวกแบบ TOEFL IELTS หรือว่า TU-GET CU-TEP อะไรพวกนั้น ในส่วนของ GAT เองเนี่ยนะครับก็อาจจะเหมือนแบบอยู่ในระดับที่กลางมากกว่าประมาณ intermediate ประมาณนี้นะครับ จำนวนข้อสอบเนี่ยนะฮะออกทั้งหมดอยู่ที่ 60 ข้อ 60 ข้อนี้ใช้ระยะเวลาในการทำข้อสอบทั้งหมด 90 นาทีใน 4 section นะครับ ใน 4 section เนาะ 4 section นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1 นะครับ นั่นคือ expression expression ก็คือง่ายๆเป็น conversation นะครับ ก็จะเป็น dialogue มาให้เราเนาะvocabulary นะวัดในแง่ของคำศัพท์เนาะ reading วัดการอ่าน แล้วก็ writing วัดในเชิงของโครงสร้าง แล้วก็ทักษะในการเขียนไม่ได้เขียนจริงๆ แต่เป็นการวัดทักษะในด้านของการเขียนความสมเหตุสมผลในการเขียน structure รวมไปถึงส่วนของไวยากรณ์เนาะ ในแต่ละแบบเป็นยังไงบ้างเราลองมาดูอ่ะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าใน 60 ข้อ 90 นาทีนี้เนี่ยเวลาเราหารเฉลี่ยตามระยะเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมครับว่าการทำข้อสอบ 1 ข้อเนี่ยเราจะมีเวลาประมาณ 1.5 นาที 1 นาทีครึ่งนั่นเอง 1 นาที 30 วินาทีนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะมีเมื่อเทียบกับอันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาสามัญหรือแม้แต่ O-NET เองเนี่ยนะครับส่วนของ GAT อังกฤษเองมีระยะเวลาเฉลี่ยต่อข้อที่เยอะกว่าอันอื่น ฉะนั้นเนี่ยน้องๆต้องเหมือนแบบค่อยๆพินิจพิจารณาแล้วก็เหมือนแบบต้องค่อยๆตรวจสอบเพื่อให้เกิดความถูกต้องมากที่สุดจริงๆ เพราะว่าในส่วนของ GAT เองเนี่ยมันนำไปใช้แทบจะทุกคณะเลยนะครับในระบบของ tcas ฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำคะแนน GAT ได้สูงเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะเหมือนแบบไปยังในคณะและมหาวิทยาลัยที่เราใฝ่ฝันเนี่ยมันก็สูงมากขึ้นตามไปด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยใน 60 ข้อเขาให้ข้อละ 1 นาทีครึ่งซึ่งเยอะมากกว่าวิชาอื่นๆทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ แล้วก็แน่นอนในตอนนี้เราก็เหมือนแบบต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับ ในแต่ละลักษณะแต่ละรูปแบบนะครับทุกคนเนาะในส่วนของ GAT Eng ในส่วนแรกก็พูดถึงอันแรกก่อน expression expression ในที่นี้เนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วมันมีอยู่ 4 ส่วนเนาะ4ส่วนนี้ข้อสอบ GAT หารเฉลี่ยนะเท่ากันหมดเลย สัดส่วนเท่ากันหมดเลย expression หรือ conversation นะครับออก 15 ข้อเนาะ vocabulary ออก 15 ข้อ reading ออก 15 ข้อ แล้วก็ writing and structure ก็ออก 15 ข้อเช่นกัน ส่วนแรกเป็น expression expression เป็นลักษณะ dialogue สมัยก่อนนะครับหรืออาจจะมีบางปีโผล่มาเนาะมันจะเป็นเหมือนแบบ short dialogue นะครับเป็น short conversation นะครับก็คือเป็นการคุยกันแค่เหมือนแบบมี blank คำถาม blank เดียว ซึ่งอาจจะเหมือนแบบถามมาตอบไป หรืออาจจะมีสักประมาณ3 expressions อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือพูดมาตอบไปแล้วก็อาจจะตอบมาอีกรอบนึงแค่นั้นนะครับประมาณนั้น แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยนะครับข้อสอบจะไม่ค่อยมีแล้วที่เหมือนแบบถามข้อเดียวแบบ1 blank นะครับมันก็จะออกเป็นเหมือนแบบประมาณจะบอกว่าเป็น long conver ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็น long dialogue ขนาดนั้นนะก็ประมาณเหมือนแบบกลางๆอย่างนี้ละกันนะครับกลางๆมีบางอันกลางๆก็บางอันที่เหมือนแบบยาวหน่อยอะไรเงี้ยกลางๆก็จะมีคำถามประมาณ2ข้อนะครับก็จะมีขีดไว้2จุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีประมาณ 6-7 expression ในการโต้ตอบกันนะส่วนแบบยาวก็อาจจะมีมากกว่านั้นอีกหน่อยประมาณ 8-9 expression แล้วก็ถามประมาณ3คำถามก็คือมี3 blank นะทิ้งเอาไว้ให้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งโดยปกตินะครับในแต่ละปีอันนี้ต้องบอกว่าโดยปกตินะครับมันไม่ได้ออกมาเหมือนแบบตายตัวขนาดนั้นแต่ว่าโดยปกติ 3-4 ปีหลังมานี้เนี่ยนะฮะในส่วน expression เนี่ยนะครับจะออกอยู่ทั้งหมด6 dialogue นะ6 dialogue ก็6 conver นั่นเองจะมี3 conver ที่มีอย่างละ2ข้อนะครับแล้วก็อีก3 conver ที่มีอย่างละ3ข้อแต่ by the way อย่างที่บอกไปในแต่ละปีอาจจะมีการปรับนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าสมัยก่อนหน้านู้นมันจะมีเหมือนแบบมีบางชุดที่ถามข้อเดียวใช่ไหมบางชุดถาม4ข้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่มันจะถามยังไงก็ตามเนี่ยนะครับก็ถ้าเรามีทักษะในด้านของการทำข้อสอบประเภท conversation ก็จะเหมือนแบบทำได้ง่ายหมดเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอย่างในส่วนวิชาสามัญออกเองเนี่ยนะครับมันจะออกถึงประมาณ1ชุดมี 4-5 ข้ออย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าเราเตรียมแล้วก็สามารถเอาไปปรับปรุงและพัฒนาใช้ร่วมกันได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์ค่อนข้างดีนั่นเองเนาะนะครับในส่วนของ expression หรือว่าconversation ที่เราคุ้นชินกันนะครับ รวมกันทั้งหมด 15 ข้อนะ ทีนี้นะครับ vocabulary ก็มีทั้งหมด 15 ข้อเช่นกัน ใน 15 ข้อนี้เนี่ยออกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกนะครับเราเรียกว่า fill in the blank จริงๆมีหลายชื่อเลย เราจะเรียกว่า sentence completion ก็ได้นะครับจะเรียกว่าเป็น cloze test ก็ได้อะไรเงี้ย ในกรณีที่ครูได้เขียนแบบนี้เขียนเพราะว่ามันพื้นที่จำกัดเนาะก็เลยเลือกคำที่สั้นที่สุดก็คือ cloze นะครับ แต่จริงๆแล้วอาจจะเรียกว่า fill in the blank ก็ได้ ก็จะคือเหมือนแบบให้มัน 1 ประโยคนะครับ1หรือ 2 ประโยคก็ได้เรียงต่อกันเสร็จปุ๊บก็จะมี blank ไว้ว่าไอตัวที่หายไปเนี่ยมันควรจะใช้คำศัพท์ตัวไหนเพื่อทำให้ประโยคมันสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้อนแรก ก้อนที่ 2 ก็จะเป็น synonym synonym ก็คือเหมือนแบบคำที่มีความหมายเหมือนกัน คือเขาก็จะเหมือนแบบขีดเส้นใต้ในประโยคซึ่งอยู่ในโจทย์นะครับมา จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ให้เราหาซิว่าคำในนั้นเนี่ยมันไปตรงกับข้อใดใน choice ในตัวเลือกนะครับ เราก็เลือกไปตอบเนาะ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น fill in the blank เหมือนเดิมหรือเป็น cloze เหมือนเดิม แต่ว่าจากในส่วนแรกที่เป็น blank อันเดียว แต่อันนี้เนี่ยจะเหมือนแบบมีความยากมากขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น 2 blank นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ในการrecheck ที่ดีขึ้น หรือว่าเหมือนแบบจะต้องเกิดความสมเหตุสมผลทั้ง 2 ช่องนั้นนะครับ มันก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ในส่วนของประโยคในส่วนอันนี้เนี่ยก็จะยาวขึ้น แล้วก็ถามว่ายากขึ้นไหมก็จะยากขึ้นหน่อยนะครับ เมื่อเทียบกับในส่วนแรกหรือส่วน synonym ส่วน2อะเนาะนะครับ ส่วน 3 ที่มี2 blank นี้ก็จะเหมือนแบบศัพท์ทางการพอสมควรเป็นจะบอกว่าทางการไม่ใช่ทางวิชาการพอสมควรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ว่าทั้ง 3 ส่วนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคและวิธีการในการทำข้อสอบที่เพื่อเอาไว้สำหรับทำประเภทของ vocabulary เนาะเพราะว่า 1คำศัพท์มันมีความหมายที่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วเราจะเลือกตัวไหนล่ะที่มันจะเหมาะสมที่สุด ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่เราท่องศัพท์เป็นคำๆแล้วเหมือนแบบมันมีความหมายที่อาจจะคล้ายคลึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอไปอยู่ในรูปแบบบริบทของบทความจริงๆเนี่ยภาษาอังกฤษมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยคำศัพท์ที่มีความหลากหลาย บางทีเราจะต้องพิจารณาคำที่เหมาะสมที่สุดกับบริบทนะครับในบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้มีความหมายตามที่เราเคยท่องๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นศัพท์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเอ้ยมันแปลว่าอันนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้เทคนิคหลากหลาย เพื่อที่จะทำข้อสอบประเภท vocab เนาะยกตัวอย่างเช่นอย่าง novel อะไรเงี้ย novel novel เราก็จะคุ้นชินนะครับกับการที่แปลว่านิยายใช่ ถ้าเป็นคำนามเนี่ยเป็นแปลได้ว่านิยาย แต่ถ้ามันไปอยู่ในตำแหน่งของ adjective อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แปลว่านิยายอีกต่อไปแล้ว มันจะกลายแปลว่าเป็น ใหม่ครับ เป็นสิ่งใหม่ของใหม่เลยเหมือนกับ new อะประมาณนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราแบบมีความรู้ในเรื่องของเชิงโครงสร้าง มันก็จะเป็นประโยชน์ในการทำ writing แล้วก็เป็นประโยชน์ในการอ่าน reading ได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอ่านถูกตามโครงสร้างในส่วนภาษาอังกฤษ และแล้วก็จะมาทำในส่วนของ vocabulary ได้ด้วย เพราะว่ามันก็จะเสริมสัมพันธ์กันไปหมดว่า เอ้ยตำแหน่งที่มันหายไปที่มันขีดไว้ตรงเนี้ยนะครับ ทั้งเหมือนแบบขีดเส้นใต้คำที่มีอยู่แล้ว หรือขีด blank ทิ้งไว้เนี่ยเราควรจะต้องหาคำเนี้ยมันอยู่ในบริบทไหนอะมันเป็นคำนามเหมือนเป็น pronoun เหรอหรือมันเป็น verb เหรอหรือมันเป็น adjective เป็น adverb หรือเป็นอะไรยังไง มันก็จะเหมือนแบบทำให้เราหาคำที่เหมาะสมได้ดีและง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูในวิธีการแล้วก็รายละเอียดอีกทีหนึ่งอะเนาะในการทำข้อสอบอีกครั้งอะนะครับส่วน reading เนี่ยนะครับมันจะออกในแต่ละปีจะออกประมาณ 3 passage นะครับ passage ละ 5 ข้อ ก็จะมีเหมือนแบบตั้งแต่ระดับสั้น จริงๆ มันก็ไม่ได้สั้นมาก แต่ก็เอาเงี้ยสั้นที่สุดเงี้ยกันสั้นที่สุดกลางๆ แล้วก็อาจจะเหมือนแบบยาว สั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-400 คำโดยประมาณนะครับ กลางก็จะประมาณ 5-600 นะครับ ยาวก็จะประมาณ 6-700 คำโดยประมาณนะครับ ออก 3 passage เนาะ และตบท้ายกันอยู่ที่ในส่วนของ writing นะครับ writing จะออกข้อสอบ 3 ประเภทนี้นะ3ชุดนี้ ชุดแรก error identification เนาะเราคุ้นชินกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ error นะครับ 5 ข้อเนาะก็จะเหมือนแบบให้มาเป็น 1 ประโยคหรือ 2 ประโยคต่อกัน แล้วก็อาจจะแบบขีดไว้ให้เป็นตัวเลือกให้เราเลือกข้อที่มันผิดโครงสร้างและผิดไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนที่ 2 นะครับเราเรียกว่าเป็นparagraph completion paragraph completion ก็คือว่าเขาจะให้มา 1 paragraph 1 ถึง 2 ย่อหน้านะครับบางทีเป็นย่อหน้าเดี่ยวยาวเลย หรือว่าบางทีเป็น 2 ย่อหน้าต่อกัน เป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะ blank ไว้ให้ 5 จุดนะครับ ใน 5 จุดนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะวัดทักษะทางด้านไวยากรณ์ วัดทักษะ grammar นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับอ่ะอันนี้มันจะต่างจากในส่วนของ cloze test แบบ vocab เนาะเพราะว่า vocab ก็วัด vocab ชัดเจน แต่ในส่วนนี้เราก็จะวัดโครงสร้างหรือไวยากรณ์นะครับตาม grammar สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนแบบ paragraph organization paragraph organization ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีประมาณ 1 paragraph มาให้นะครับ ในนั้นก็จะมีรูปแบบที่เราจะต้องเลือกว่าประโยคไหนเหมาะสมสำหรับช่องว่างอะไรอย่างเงี้ยหรือประโยคที่มันแบบไฮไลท์เอาไว้เนี่ยมีความหมายเหมือนกับใน choice ข้อใดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันเกิดการ paraphrase เนาะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนระดับลำดับการเขียนหรือเปลี่ยนคำอะไรเงี้ยแต่ความหมายยังคงเหมือนเดิมกับตัวที่ไฮไลท์ไว้ในบทความอะไรเงี้ยหรือว่าประโยคไหนในบทความที่มันไม่สมเหตุสมผลคือควรจะตัดทิ้งออกไปได้เลย หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นความซับซ้อนอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นการวัดว่าถ้าเราเขียนเองจริงๆเนี่ยนะครับเราจะสามารถเขียนให้เหมือนแบบ 1 มันถูกไวยากรณ์ได้ไหม2ก็คือว่ามันใช้คำได้ตรงถูกต้องตามบริบทไหม3ก็คือมันออกนอกเรื่องนอกราวไหมอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวัดทักษะ writing and structure โดยที่เราไม่ต้องเขียนเอง แต่ว่าเป็นการวัดในเชิงของความรู้ผ่าน choice นั่นเอง เพราะว่าข้อสอบ GAT Eng ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็น choice ทั้งหมดเลย 60 ข้อ 150 คะแนนก็จะตกหารเฉลี่ยมาแล้วประมาณข้อละ 2.5 คะแนนนั่นเอง พอเข้าใจไหมฮะ นี่คือโดยภาพรวมของการเตรียมตัวทำข้อสอบ GAT อังกฤษนั่นเองนะครับ พอเข้าใจเนาะ ทีนี้ถามว่าแล้วเราควรจะเก็บคะแนนตรงไหนทำคะแนนเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ จุดคะแนนที่เราควรจะได้ถแดมนี่เลย GAT อังกฤษเนี่ยเต็ม 150 น้องๆจ๋า เอาจริงๆแล้วพวกเราไม่ควรที่จะทำคะแนนได้ต่ำกว่า 100 เลยนะครับ 100 เนี่ยพูดง่ายๆ คือเมื่อคุณทำข้อสอบ 60 ข้อ การทำข้อสอบได้ 100 คะแนนเนี่ยนะครับก็คือน้องๆทำข้อสอบ 40 ข้อ หมายความว่าน้องๆมีโอกาสทำข้อสอบผิดได้มากถึง 20 ข้อ หลายคนบอกว่าโอ้โห 20 ข้อเองอ่ะพี่ไทยเยอะน้อยจังเลยนู่นนี่นั่น เด็กๆจ๋า 20 จาก 60 นะลูกไม่ใช่ 20 จาก 100 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสในการที่เราจะเหมือนแบบทำคะแนนได้ 100 คะแนนไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะเราทำ 40 แต้มอะจาก 60 ไม่ใช่ 40 จาก 100 ก็คือเราไม่ได้ผิด 20 ข้อจาก100 แต่เราผิด 20 ข้อจาก 60 มันคือ 1 ใน 3 เลยอะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเรามีโอกาสทำข้อสอบผิดได้มากถึง 33.33%เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราผิดได้มากถึงขนาดนั้นนะประมาณ 30 33%อย่างเงี้ยแสดงว่าเห็นปะขนาดว่าเราทำผิดเรายังสามารถเก็บคะแนนได้ถึง 100 เลย แล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่อาจจะอยากเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยหรือคณะที่ใช้คะแนนค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยจุฬาเอยธรรมศาสตร์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยในส่วน GAT อังกฤษจะเป็นช่วยที่เหมือนแบบดึงคะแนนได้เยอะมากๆ เพราะถ้าสมมุติว่าเราทำ GAT รวมเนี่ยได้เกิน 250 หรือ 280 เนี่ยชีวิตเราจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากเลยนะครับแล้วเราจะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะอ่ะก็ GAT วิเคราะห์มันเต็ม 150อะส่วนมากเราก็จะได้กัน 150อะเนาะทีนี้มาดู GAT อังกฤษเนี่ยอันนี้เป็นตัวเหมือนแบบชี้วัดละ ถ้าเราทำได้ 40 ข้อเราได้ 100 คะแนนรวมกับ GAT วิเคราะห์อีก 150 เป็นเท่าไหร่ละ ก็เป็น 250 ละ เห็นไหมแต่ถ้าเราทำ GAT อังกฤษได้ 120 ข้อ ก็คือสักประมาณ 52 52 ข้อ ทำถูก 52 ข้อ เราก็จะได้ละ 120 คะแนน ก็เอา130 คะแนน ก็จะเอาไปรวมกับในส่วนของ GAT เชื่อมโยง 150 เต็ม ก็จะได้ 280 ละ เห็นไหม280 เนี่ยนะครับ มันคิดเป็นประมาณร้อยละ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะของ weight ที่มันใช้ เช่นบางคณะใช้เหมือนแบบอย่างสมมติสอบตรงเข้ารัฐศาสตร์จุฬาในระบบ admission 1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใน tcas 3 อะไรเงี้ยใช้ 70%แกคิดดูว่าเหมือนแบบประมาณ 90% นะ95%อะไรเงี้ย9ประมาณ 95%ของ weight ที่ใช้คือ 70%น่ะ คะแนนมันดีดไปแค่ไหนอ่ะ get ดูดิ นึกภาพออกปะหรือเข้าคณะบัญชีจุฬาอย่างเงี้ยคะแนน GAT ใช้ 40%อย่างเงี้ยหรือเหมือนแบบบางกรณีใช้คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยใช้ GAT 50%อย่างเงี้ยหรือเหมือนแบบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยใช้ GAT 50%อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเราทำคะแนนดีดไปสูงมากๆโอกาสในการสอบติดมันก็เป็นไงสูงมากๆในขณะที่เราเตรียมแค่เพียงเหมือนแบบ GAT เชื่อมโยงแล้วก็ในส่วนภาษาอังกฤษเนาะเพื่อให้เหมือนแบบคะแนนมันดีดพุ่ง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 เราก็จะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยที่เราคาดหวังได้ง่ายแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะหลายเท่าตัวเลย เห็นปะนะครับโอกาสมันง่ายแค่นี้เองนะครับแล้วก็เราเหมือนแบบทำจำนวนข้อสอบให้มันได้แค่ประมาณนี้เองประมาณ เลือกได้เลยถ้าจะเอา100ข้อก็40ถ้าจะเอา100คะแนนก็40ข้อถ้าจะเอา53คะแนนก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ้ยถ้าจะเอา130คะแนนก็จะอยู่ที่ประมาณ53 52ข้อประมาณนี้52 53ข้อประมาณนี้โอ้นะฮะสู้ๆเนาะนะครับหวังว่าน่าจะพอทำได้เนาะนะครับน่าจะพอทำได้ทีนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงแล้วในส่วนของภาษาอังกฤษในการเตรียมตัวของแบบอื่นๆที่สทศจะสอบมีอะไรล่ะก็มีวิชาสามัญแล้วก็มี O-NET นะครับใน2กรณีนี้เอาจริงๆแล้วนะครับรูปแบบหรือโครงสร้างในการเตรียมเนี่ยก็จะไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับเช่นอย่างกรณีของวิชาสามัญเนี่ยก็จะมี part ที่เป็น listening and speaking ก็จะวัดผ่านconversation หรือ dialogue เหมือนกันนะครับแต่ว่าของเขาก็จะเป็นในเชิงเหมือนแบบdialogue ก็จะยาวขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็จะถามประมาณ4หรือ5ข้อแล้วแต่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมี part reading แต่ reading ของวิชาสามัญนี่คือออกครึ่งหนึ่งเลยออกเยอะมากนะครับความยากและความยาวของวิชาสามัญก็จะเหมือนแบบดูยากกว่า GAT หน่อยอะไรแบบนี้นะครับส่วน writing ก็จะเป็นการวัดในเชิงของโครงสร้างนะครับต่างๆเนาะเป็นเหมือนแบบเป็น fill the blank เป็น cloze test เป็นเหมือนแบบให้เติมคำแล้วก็เหมือนแบบ เป็น paragraph มาใน GAT ของเราจะมี error identification แยกเป็นข้อๆมาใช่ไหมของเขาเนี่ยไม่ได้แยกเป็นข้อคือให้มาเป็น paragraph แล้วขีดเส้นใต้เอาอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบดูซิว่ามันผิดมันถูกมันอะไรยังไงเนาะ แล้วก็ส่วนของ O-NET Eng เนี่ยนะครับก็ออกจะสไตล์เหมือนแบบออก 4 จุดเหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบ conversation เนาะก็ออก conver ปกตินะครับมีออก vocab ด้วยนะฮะมีออก reading นะแล้วก็เป็นส่วน writing and language ซึ่ง writing and language ก็จะออกคล้ายๆกับส่วนของสามัญอิงแต่ว่าระดับความยากอาจจะเหมือนแบบง่ายกว่านิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมคือถ้าเราเตรียมตัว Advanced GAT Eng กับครูพิทายในรอบนี้เนี่ยก็จะใช้ทักษะหรือ ใช้รูปแบบเทคนิคต่างๆเอาไปทำข้อสอบประเภทพวกนี้ได้ด้วยเช่นกันแต่ว่านะครับอย่างที่ครูวิทยาได้สอนไปในส่วน Eng TCAS ซึ่งเป็นคอร์สที่เป็นภาษาอังกฤษที่ครูวิทยาได้ออกแบบมาเพื่อเตรียมทั้ง GAT O-NET และวิชาสามัญในคอร์สเดียวเนี่ยนะฮะก็จะบอกไว้เลยว่าในบางจุดที่มันออกคล้ายกันเราก็จะใช้ทักษะเดียวกันในการทำได้แต่บางจุดมันจะมีความแตกต่างนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้เราก็อาจจะต้องเหมือนแบบ เตรียมเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งเนาะในส่วนของ Eng TCAS ก็จะเหมือนแบบสอนโดยภาพกว้างภาพรวมแต่ว่าในส่วนของ Advanced ต่างๆนะ Advanced GAT Eng ก็จะเจาะลึก GAT Eng Advanced สามัญ Eng ก็จะเจาะลึกการทำสามัญ Eng โดยอ้างอิงจากข้อสอบจริงโดยตรงหรือว่า Advanced O-NET Eng ก็เช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะครับก็ อาจจะเหมือนแบบนอกเหนือจากโรงเรียนในส่วนสมัครเรียนในส่วน Advanced GAT Eng กับครูพี่ไทยแล้วก็อาจจะไปดูในส่วนของAdvanced สามัญ Eng หรือว่า Advanced O-NET Eng ได้ด้วยเพิ่มเติมนั่นเองก็อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์เอาไว้เนาะเป็นเบื้องต้นอันนี้คือกล่าวโดยภาพรวมแล้วนะครับในการเตรียมตัวสอบนะครับสำหรับ GAT นี่โดยภาพรวมสำหรับการเตรียมตัวสอบ GAT อังกฤษเนาะนะครับว่าโครงสร้างมันออกอะไรยังไงอย่างไรบ้างทีนี้ถึงเวลาแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเจาะนะครับ ในส่วนของการทำข้อสอบกันดูในแต่ละพาร์ทว่าเออเราต้องทำยังไงอย่างไรประมาณไหน แล้วก็มีการเฉลยอย่างละเอียดแล้วก็เดี๋ยวครูพี่จะทิ้งระยะเวลาให้เราได้ลองทำแล้วก็เฉลยนะครับเพื่อที่จะได้เหมือนแบบลอง recheck ดูซิว่าเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรประมาณไหนจะได้เหมือนแบบเป็นการประเมินตัวเองก่อนที่จะไปทำข้อสอบจริงด้วยโอเคเนาะอ่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ขอให้ท้ายคอร์สนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จและไปสอบได้คะแนนเต็ม 150 กันทุกคนเลยเนาะอ่ะเป็นกำลังใจให้ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วเราไปเจาะลึกข้อสอบในแต่ละชุดกันดีกว่าครับ